สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 3 ผลงานของอรสานนท์ สำหรับวันนี้เสนอตอน อานุภาพน้ำมนต์ วันหนึ่งได้รับจดหมายจากอเมริกา เขียนมาจากคุณกำไลทอง ผู้อ่านคงจำพยาบาลชื่อคุณกำไลทอง ที่ขอจดคำสวดเพื่อจะไปทำน้ำมนต์เอง ทั้งที่รูปเจ้าแม่ก็ไม่มี ใช้ธูป5 ดอก ดอกไม้เมืองนอกสีขาว5 ดอก น้ำชา1 เหยือก ผลไม้3 สิ่ง ใช้อธิษฐานจิตกลางแจ้งลองเสี่ยงดูเท่านั้น ทั้งที่คนไข้โคม่าแล้วด้วยโรคสมองตายไปซีกหนึ่ง คนไข้ถูกเช็ดหน้าด้วยน้ำมนต์ หยอดน้ำมนต์ใส่ปากเป็นหยด และใช้น้ำมนต์ลูบไล้เช็ดตัวจนทั่ว ยังสามารถทำให้คนไข้ลืมตาได้ แต่ยังไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น เมื่อทุกคนต่างเห็นอานุภาพแห่งน้ำมนต์ประจักษ์แก่ตา จึงได้โทรศัพท์มาหาพี่ชายคนไข้ซึ่งอยู่ที่เมืองไทย ให้มาหาฉันและนำน้ำมนต์จริงๆที่ฉันเสกให้โดยเฉพาะนำไปใช้ ให้ดื่มและชุบผ้าก๊อซวางตรงหน้าผาก แม้น้ำมนต์หยดหนึ่งตกลงบนขา คนไข้ยังเอานิ้วมาแตะ แล้วนำไปทาที่ขาตัวเองด้วยความเสียดาย เหลือแต่แค่ยังพูดไม่ได้เท่านั้น แต่สมองสั่งงานเป็นปกติทุกอย่าง ขณะนี้ทางโรงพยาบาลได้นำตัวคนไข้ไปทำกายภาพบำบัดทุกวัน คุณกำไลทองเขียนมา 5-6 หน้า เล่าอย่างละเอียด ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ดีจนไม่น่าเชื่อ พร้อมจดหมายฉบับนี้ เธอได้ส่งเงินมาร่วมทอดกฐินด้วย1เหรียญ75 เซนต์รวมทั้งภรรยาของคนไข้ด้วย พร้อมกับกราบขอบพระคุณที่ฉันได้ช่วยโดยวิธีส่งพลังจิตข้ามโลกไปให้ด้วยอย่างที่สุด เรื่องนี้ช่างเป็นเรื่องและรายที่พิสดารที่สุดจริงๆ ทั้งนี้เกิดจากน้ำใจอันสูงส่งของคุณกำไลทองที่มีมนุษยธรรมสูงมาก เธอได้มีความอุตสาหะพยายามตั้งแต่ทำน้ำมนต์เองในขั้นต้น ในยามวิกาล อดหลับอดนอน ทั้งๆที่เธอเองก็เป็นพยาบาล มีงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างสูง แต่เธอก็อดทนทรมานสังขาร เดินทางไปไปมามาวุ่นวายกับครอบครัวคนไข้ จนบรรลุผลในที่สุดออกมาอย่างน่าชื่นใจ อันน้ำใจของคนสมัยนี้นั้น ยากนักจักหาได้ สมแล้วที่เธอเป็นพยาบาล และมีหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นอาชีพ ดังสุภาษิตบทหนึ่งที่ว่า อันความกรุณาปราณี ถ้ามีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน เมื่อวันพฤหัสที่ 1 กันยายน 2532 ขณะที่คนไข้รอคิวกันอยู่ที่เข้ารับน้ำมนต์ ได้มีหญิงสาวใหญ่คนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำทะเลพยายามจะออกจากคิวและจะเข้ามาหาฉันก่อนให้ได้แต่เด็กที่บริการอยู่ได้ห้ามเอาไว้ให้รอตามคิว ดูเธอทุรนทุรายอยากพบมาก ครั้นพอถึงคิวเธอจึงรู้ว่าเพราะเหตุใดเธอจึงอยากมาพบเร็วๆเธอบอกตัวเองเป็นมะเร็งที่ตับตอนแรกหมอจะผ่าแต่เธอไม่ยอมหมอก็เลยใช้วิธีฉีดคีโมให้ แรกๆหมอกะจะฉีดทีเดียวเพราะเป็นมากแต่พอฉีดไปได้2 เข็มเธอก็มีอาการแพ้แทบแย่สู้ไม่ไหวผมก็ร่วงจนหมดซึ่งเรียกว่าแพ้มากทีเดียวหมอก็เลยหยุดฉีด ครั้นเธอรู้ว่าที่นี่รักษาโรคเหล่านี้ได้เธอก็มารับน้ำมนต์ไปดื่มและไปทาตรงที่ตับเธอมารับไม่กี่ครั้งก็ไม่ทันถามขณะที่เขียนนี้เนื้อร้ายที่ตับได้เล็กลงเล็กลงทราบจากผลเอ็กซเรย์ ผมก็ขึ้นมาดำเป็นมันหน้าตาสะสวย ข้อสำคัญหมอบอกตับเธออยู่ในขั้นที่ดีมากจะหายแล้วเป็นอันงดการผ่าตัดโดยสิ้นเชิงซึ่งผู้ใกล้ชิดต่างดีใจกันใหญ่แต่เธอก็บอกว่าจะไม่เลิกดื่มน้ำมนต์เป็นอันขาดเพราะรู้ดีว่าอาการดีขึ้นขนาดนี้ก็เพราะน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่โดยแท้ มีสุภาพบุรุษมียศเป็นนายพลปลดเกษียณแล้วแต่เดิมที่เธอมาหาเป็นโรคหัวใจ รูปร่างผอมโปร่งจนเห็นได้ชัดอุตส่าห์มาเข้าคิวรับเบอร์พยายามจนได้และได้รับน้ำมนต์ไปรักษาตัวชั่วระยะ2 เดือนเศษที่เธอดื่มน้ำมนต์แล้วเธอก็หายไปไม่เห็นมาเพราะเธอสต็อกน้ำมนต์ที่มีไว้ดื่มยังไม่หมด จนกระทั่งวันหนึ่งฉันนึกขึ้นมาได้ว่าเธอเคยเอ่ยปากไว้ว่าจะร่วมทอดกฐินด้วยก็เลยโทรศัพท์ไปหาเธอดีใจมากตอนหนึ่งฉันถามเธอว่าเป็นอย่างไรสบายดีหรือ เธอตอบเสียงดังฟังชัดว่าตลอดชีวิตผมไม่เคยพบความสุขเท่าขณะนี้เลย ผมเพิ่งรู้จักความสุขเป็นอย่างไรเอาตอนนี้นี่เองผมสบายใจมีความสุขกายสุขใจในบ้านผมมีแต่ความราบรื่นเธอบูชาเจ้าแม่ไปองค์หนึ่งและร่มเย็นเป็นสุขจริงๆ พอวันต่อมาเธอมาหาพร้อมนำเงินมาร่วมสมทบทำบุญทอดกฐินพอเห็นหน้าเธอก็รู้ได้ทันทีเธออ้วนปีจนแก้มอูมไปหมดทั้งสองข้างเหมือนลูกโป่งที่ใกล้จะแตกเอาเลยทีเดียวหน้าตาสดใส สุขภาพแข็งแรงเต็มที่น่าปลื้มใจจริงๆได้เห็นอย่างนี้แล้วทำให้รู้สึกสุขใจเหลือเกิน ที่ด้วยฝีมือของเราเองได้ทำให้ผู้คนที่มารับการรักษาได้ประสบความสุขในชีวิตขนาดนี้ อีกรายหนึ่งฟังญาติมาเล่าแล้วรู้สึกประหลาดใจมากๆในความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ ตอนที่ญาติมาขอฉันก็นึกว่าอย่างไรก็คงช่วยไม่ได้แต่เหตุการณ์กลับตรงกันข้าม เรื่องมีอยู่ว่ามีคนไข้คนหนึ่งเป็นโรคความดันและมีอาการบวมที่ท้องไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด อาจจะเป็นเพราะความดันสูงมากก็ได้ได้มีเลือดออกทางจมูกและปากออกมากจนหมอต้องให้เลือดทั้งหมอทั้งญาติแทบจะหมดปัญญาแก้ไขอยู่แล้วก็พอดีใครคนหนึ่งได้อ่านพบในหนังสือโลกลี้ลับก็เลยมาขอน้ำมนต์ไป ฉันก็เสกน้ำมนต์ซึ่งอธิษฐานจิตให้ไปดื่มและไปทาที่ท้องปรากฏว่าอาการทุกอย่างลดลงหมด ท้องที่บวมโดยหาสาเหตุไม่ได้ก็ยุบลงอาการที่หนักอยู่ก็กระเตื้องขึ้นจนในที่สุดก็ออกจากโรงพยาบาลและไปทำงานได้ตามปกติแล้วด้วย การรักษาของฉันทุกวันนี้นั้นดังไปถึงต่างประเทศเช่นอเมริกาเยอรมนีชิคาโก ที่ฉันทราบเพราะได้มีคนไทยที่อยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้โทรศัพท์ทางไกลมาหากันบ่อยทีเดียวโทรศัพท์มาเล่าอาการให้ฟังแล้วก็ส่งญาติที่อยู่ทางเมืองไทยแพ็คน้ำมนต์ส่งไปให้อย่างประเทศที่เธออยู่กันบ่อยๆและได้ความว่าน้ำมนต์ได้ผลด้วย บางรายก็ยังสั่งน้ำมนต์ไปดื่มเพิ่มเติมอีกและปฏิบัติตามใบบอกทุกอย่างด้วยตั้งแต่จุดธูปก็จุดทุกวันก่อนดื่มน้ำมนต์ ฉันได้ทราบแล้วรู้สึกดีใจที่คนไทยเราแม้จะไปอยู่ที่ต่างแดนแสนไกลก็ยังมีความยึดมั่นนับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรดาคนไทยที่ฉลาดและเข้าใจในองค์ท่านเจ้าแม่อยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลงไปตามถิ่นที่ไปพักพิงอยู่ และแน่นอนท่านย่อมทรงทราบดีและช่วยโปรดช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาผู้ที่ยึดมั่นในองค์ท่านให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บสมดังประสงค์อย่างไม่มีปัญหา มีอยู่รายหนึ่งเป็นสุภาพสตรีเธอโทรศัพท์มาเล่าว่ามีปัญหากับคนเช่าตึกของเธอ เธอบอกว่าสัญญาหมดแล้วแต่คนเช่าไม่ยอมย้ายออกเป็นคดีกันอยู่เธอกลุ้มใจมากเพราะสามีเธอต้องการจะใช้สถานที่นี้เปิดเป็นห้องอาหารแต่ก็ยังเอาห้องคืนกลับมาไม่ได้ เธอบอกจะสั่งน้องชายที่อยู่ทางเมืองไทยมาขอน้ำมนต์ส่งไปให้เพื่อปัดเป่าเรื่องราวที่ยุ่งยากจนพัวพันไม่จบนี้ขอให้เจ้าแม่ช่วยให้จบเสียทีจบตอนที่1นะครับต่อไปเป็นตอนที่2ตอนรักษาแผลสด เมื่อวันพฤหัสบดีที่7กันยายน 2532 ได้รับทราบข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งได้ฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเรานี้ได้สร้างกุศลผลบุญให้กับคนที่จะตกนรกได้ขึ้นมาผืนแผ่นดินที่มีความสมปรารถนาและสุขกายสุขใจเป็นอย่างยิ่งคงจะมีอีกมากมายและเป็นร้อยๆรายที่เขาไม่มีโอกาสมาเล่าให้ฟังเพราะเกรงใจคนที่รอในคิวจะไม่พอใจ นานๆทีเมื่อเผอิญถามไปจึงจะได้รับฟังข่าวที่ดีอยู่แทบทุกครั้งดังเช่นคนไข้รายนี้ ตัวคนที่มารับน้ำมนต์เป็นพี่สาวน้องชายของเธอถูกรถชนขาหักบาดเจ็บสาหัสเมื่อฟังดูว่าการขาหักนี่ก็เป็นเรื่องเล็กมากแต่สำหรับรายนี้มันไม่อย่างนั้นไม่ทราบว่าขาหักอย่างไรจึงมีแผลบนขาอ่อนแผลเน่าเป็นหลุมลึกรักษายังไงหมอก็ไม่สามารถจะทำให้แผลหายเน่าได้หมอบอกว่าขืนปล่อยเอาไว้ก็จะเป็นอันตรายต้องใช้วิธีตัดขาทิ้งแล้วไปตัดเนื้อที่ตรงอื่นมาปะแทน ระหว่างที่ยังไม่ลงเอยกันว่าจะทำอย่างไรดี ก็พอดีมีคนไปบอกให้มาขอน้ำมนต์เจ้าแม่ไปรักษาสิจะได้หายทีแรกก็ไม่เชื่อนักหรอกแต่มันหมดหนทางแล้วถ้าไม่เสี่ยงดูน้องชายก็คงต้องถูกตัดขาอย่างแน่นอน เมื่อมาขอน้ำมนต์ไปตอนแรกฉันสั่งให้เอาน้ำมนต์ใส่ผ้าก๊อซหรือสำลีให้พอเปียกปิดที่แผลแล้วอธิษฐานจิตให้มั่นพร้อมดื่มน้ำมนต์ไปด้วย เพียง3ถุงแรกแผลก็มีสีแดงและกลายเป็นแผลสดต่อมาเนื้อที่เป็นหลุมก็เกิดงอกขึ้นจนหมอตกตะลึง ทีแรกไม่ยอมให้ญาติปิดน้ำมนต์แต่คนไข้ขอร้องเพราะไม่ยอมตัดขา ตกลงตอนนี้แม้คนไข้จะยังอยู่ในโรงพยาบาลแต่ไม่ต้องตัดขาแล้วทั้งไม่ต้องตัดเนื้อที่อื่นมาปะอีกด้วยเพียงแค่ชะแผลธรรมดารอให้เนื้อเต็มก็จะกลับบ้านได้ภายในไม่กี่วันนี้แล้วเธอบอกว่าเดี๋ยวนี้เธอบูชาเจ้าแม่ทุกวันและพลอยอดเนื้อวัวไม่กินเนื้อวัวควายอีกต่อไปเธอและญาติญาติต่างพากันกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมผู้เมตตาและกราบไหว้ฉัน ระลึกถึงพระคุณด้วยความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่ง จบ EP นี้แล้วนะครับอย่าลืมกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไปขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ